สวัสดีครับทนายณัฐนะครับ มีชาวบ้านสงสัยนะครับว่าประกาศของปปชฉบับที่สองเนี่ยเรื่องการกำหนดหลักเกณฑ์ของบุคคลผู้ซึ่งไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยแต่ให้ถือว่าเป็นคู่สมรสเนี่ย มันจะมีผลบังคับใช้กับบุคคลทั่วไปไหมหรือใช้เฉพาะกลุ่มบุคคล บางกลุ่มบางประเภทนะ ผมตอบตรงนี้นะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ กำหนด หลักเกณฑ์ที่ว่าคู่สมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสหรือว่าสิทธิต่างๆเนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยยังคงเหมือนเดิม แต่ประกาศของปปชฉบับที่สองเนี่ยที่มีผลบังคับใช้ไปแล้วเนี่ย เขากำหนดหลักเกณฑ์เฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลนะผมยกตัวอย่างเช่นพวกเจ้าพนักงานของรัฐข้าราชการระดับสูงอ่ะทีนี้ยกตัวอย่างต่อไปเลยครับที่มีผลบังคับใช้นะที่ประกาศฉบับนี้ที่ลงในราชกิจจาเนี่ยที่มีผลบังคับใช้เฉพาะกลุ่มเนี่ยเช่นนะยกตัวอย่างเจ้าพนักงานของรัฐได้แก่ใครล่ะพวกข้าราชการพวกพนักงานลูกจ้างรัฐวิสาหกิจผู้บริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆนะอบต.นายกเทศมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะต่อไปก็เช่นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสสวนะข้าราชการระดับสูง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือแม้กระทั่งศาลผู้พิพากษาอัยการ มีหน้าที่แสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินบุคคลที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วยนะต่อไปเช่นผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆนะห้าเช่นคณะกรรมการปปช พวกนี้มีหน้าที่แสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินขณะที่เข้ารับดำรงตำแหน่งนะ ต้องแสดงนะครับแม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะทีนี้หลักเกณฑ์นี้ครับเขากำหนดหลักเกณฑ์หรือพฤติการเนี่ยคนที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันไว้เนี่ยมีอะไรบ้างยกตัวอย่างนะในหลักเกณฑ์นี้ก็เช่น ทำพิธีมงคลสมรสกันหรือว่าทำนองอื่นใดนะให้บุคคลภายนอกบุคคลในครอบครัวรับรู้นะ หรือต่อมาสองเจ้าพนักงานของรัฐแสดงให้ปรากฏว่ามีสถานะเป็นคู่สมรสมีพฤติกรรมพฤติการเป็นที่รับรู้ของสังคมทั่วไป แล้วก็ให้หมายความรวมถึงบุคคลที่ทำการหย่าร้างกันแล้วแต่ว่าคุณยังอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยานะแบบนี้คุณก็มีหน้าที่ที่จะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเพื่อป้องกันการทุจริตนะการปิดบังซ่อนเร้นทรัพย์สินต่างๆเหล่านั้นหลังจากที่คุณพ้นตำแหน่งเขาออกไปแล้วเนี่ยเนี่ยพอเข้าใจไหม กฎหมายในเรื่องของจดทะเบียนสมรสไม่จดทะเบียนสมรสในเรื่องของชู้ นะการฟ้องชู้ ในเรื่องของประมวลกฎหมายแพ่งเนี่ยกับบุคคลทั่วไป ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังคงเหมือนเดิม ที่เปลี่ยนแปลงคือประกาศของปปช.ที่ใช้บังคับเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลเข้าใจนะครับ